ครับผมช่างหยอกร้านสุดยอดครับ จะมาบอกวิธีการใส่โช้ค Black Rhino ST สอง ครับ เราจะดูจากล็อกมันจะมีล็อกระยะของมันอยู่ครับ จะใส่กับเชฟโรเล็กโคโลราโด ยก ห้า นิ้ว ถ้าเป็น standard มันจะแค่ สิบเก้า เซนครึ่ง ครับ และทีนี้ถ้าเกิด ระยะของโช้คความยาวจะแค่ ยี่สิบ แต่ตัวนี้เรายก ห้า นิ้วมันเป็นโช้คยกครับ เราใช้ ยี่สิบห้า นิ้ว วิธีการใส่ปิ๊งครับ ใส่อย่างนี้ครับ จะเข้าง่าย ถ้า standard มันจะอยู่ที่ สิบเก้า เซนครึ่ง แต่อันนี้เรายก ห้า นิ้วเราต้องใช้ สามสิบสอง เซน พยายามระวังตรงนี้นะครับ ให้มันเข้าล็อกดีๆ ถ้าไม่เข้ามันจะหลุด ครับ นี้พอเสร็จแล้วเราถอดการจับ ให้จับตรงนี้ครับ เพื่อที่ไม่ให้กระบอกมันบี้ครับ ถ้าเกิดเราจับตรงนี้กระบอกจะบี้ เราต้องจับตรงนี้
อากาศของ
ใส่โช้คเข้าไปครับ นี่ก็ใส่เบ้า
ก็ มันมันมีรุ่นที่มันมีน็อต ไม่ที่ที่
กดให้มันตรงๆครับ
ใช้
อย่าให้มันเบี่ยง หรือมันเอียง ไม่งั้นลูกยางมันจะปิ้นออกมา นี่ก็ประกอบเข้าไปครับ ยิงน็อตพอตึงๆมือครับ เพราะถ้าเกิดเราแน่นมาก ลูกยางมันจะบี้ ครับ แล้วเราก็จะมีตัวล็อกอีกตัวหนึ่ง
ห้าพันหกพัน แปดพันหมื่น ตัวเล็ก
เพื่อที่กันคลายครับ ยิงนิดนึงครับ
ก็แหละ
เสร็จแล้วก็คลายออก
พอกัน
นี่ก็ ประกอบได้เลยครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ
ประกอบเลย
ประกอบมาได้คนละทาง